ดูดอยู่บ่แม่
ดูดนั่นแหละลูก
อืม ดูดแล้วดูดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ อันนี้เฮาซื้อเด็กน้อยแรกเกิดมาอัน จุกนุ่มอะ อ่าเจ้าได้เปลี่ยนอยู่บ่
ก็เป็นแหละลูกก็แม่นตัวนี้แหละอันลูกซื้อมาก็
อื มเจ้าเจ้าเจ้า
แม่เปลี่ยนละนี่แหละ
คุณนะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทาง ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆพี่น้องบ่ายกลัวๆนี่แหละบ่ายสองแล้วพี่น้องก็ แวะเวียนมาทางบ้านพ้นตูมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาเยี่ยมมายามหลานหน่อยอีกคือเก่าพี่น้องเพราะว่า อ่า มาถามมาไทยเพิ่นมามันขาดเรืออย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีมากับบาบุญสองคนพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า บาบุญเพิ่นก็สิมามอบข้าวของให้ทาง อ่าแม่น้อง น้อยหั่นแหละหลานน้อยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักลุงก็บ่ได้ถามชื่อหลานซ้ำว่าหลานชื่อหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าโอเคพี่น้องก็สิถามเบิ่งว่าเพิ่น ขาดหยังแน่มันคันว่ามันบ่ได้มีแนวขาดก็ยังบ่ได้ซื้อมาก็มากับบาบุญเนาะเพิ่นก็ สิเอาข้าวของมามอบให้หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่าโตมามื้อนี้ก็ฮ้อนแดดฮ้อนนายพี่น้องเอ้ย อ่าแดด ฮ้อนคักป้าที่โท เงียบมิดชะม้อยอยู่มื้อนี้สงสัยสิหลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่หมกม่วงสอโอ้ยหมกม่วงซีเมนต์หมากงาม อ่าที่โท เอาจักหน่อยก่อนไป เยี่ยมไปยามหลานก่อนสิขึ้นมา เอามา กิน อืม พุ่น <coughs> อีหล่าน้อย อ่ามิดสมอยเลยเนาะรับอีกบ่มื้อนี้เนาะโดยยายสบายดีเด้อเจ้าโดยเจ้าสบายดีเนาะแม่พนำ
สบายดีลูกสบายดีสบายดี
พุ่นอันนี้เด้โดยอ่า มากับบ่บุญสองคนไอ้
มันหอนแฮงมันได้ไปโพดลูก
โดย ผู้หลานน้อยรับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงมากวนบ่น้อนี่เนาะ
อืม
อืมรับดีบ่เอ้ยรับดีบ่
รับดี
โดยอ่าขออนุญาตเด้อเด้อนิดไม้แน่เออ มีผู้ใดแวะเวียนเข้ามาหาอยู่บ่มื้อนี้
บ่มีภายใดลูกมี
บ่เมื่อวานนี่เมื่อวานมีอยู่บ่
เออเมื่อวานได้มี บ่เตียงเพิ่นเด้
อ๋อเมื่อวานมาเตียงเข้ามา
บ่เสียง
อืมเมื่อวานมาเตียงเข้ามา ของน้องนี่บ่ได้ขาดเดือนหยังละบ้าตอนนี้
บ่ได้ขาดหยังลูก
แผ่นเพิดมีแล้วบ่แผ่นเพิดน่ะ
แพงเพชรนะบ่มี
แผ่นเพิดบ่มี
โดย
โอ้อันนี้อยู่อ่าบ่บุญสิมามอบให้อยู่พากับบ่บุญพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าเอ้ยบ่ต้องให้เพิ่นกินข้าวเด้อ
บ่ได้ให้บ่ได้ป้อนน้องลอยบ่ได้ป้อนให้
โดย โดยบ่บ่ต้องป้อนข้าวเอานมอย่างเดียว
โดย
เน้นนมอย่างเดียวเพราะว่าข้าวนี่แต่แต่พี่น้องเอ้ยหลานตกใจ ได
อืม้
แต่ว่าประมาณสักหกเดือนจังป้อน
แม่นแม่น
อ่าหกเดือนสัก
ประมาณหกเดือน
โดยหกเดือนจังเอาเข้าให้เพิ่นกินเพราะว่าลำไส้เพิ่นยังอ่อนนะบ่คือแต่
แม่น
พอตู้แม่ตู้เฮาสมัยตะกี้ได้เกิดมาได้ ยำข้าวมุกใส่ใบเป้าให้กินได้ตะกี้เนาะแม่เนาะ
ใบตองโกยเนาะใบเป่า
ใบตองใบเป้าใบตองใบใบใบเหย้าบ่แม่ส่วนหลาย
แม่น
ใบตองเป้าใบเหย้าเนาะ
ใบเหยาใบยาง
นี่ใบใบมาพูดทะเลนี่กับเล็บได้แม่นะบุ๊ก
ใบยางก็ยำคือกัน
โดย
ใบยางใบตองเป่าอะไร
อื
ใบตองกุ้ง
ม โดยแต่สมัยนี้คือ เพิ่นเลี้ยงเด็กน้อยสมัยใหม่ในส่วนหลายเพิ่นสิบ่ค่อยให้กินข้าว
บอกบ่ค่อยให้กินเลย
ฮอด ฮอดหกเดือนพุ่นแหละหกเดือนขึ้นพี่น้องเอ้ย
ทุกเดือนแล้วแม่นกินข้าวซ้อมหมดเลย
โดยโอ้ย
ข้าวกล่องหมดเลย
ยายอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เสียงกบไถไม้หลังแอดแอดอยู่ อ่าโธ่คักแล้วพี่น้องเอ้ยเสียง อันนี้ยินเสียงกบไถไม้แบบนี้นี่คิดเห็นแต่ข้าวยังน้อย แบบว่ามันเฮานั่งเล่นนั่งแซวอยู่แบบอันนี้ ดีขึ้นแล้วบ่ทางอันนี้ลูกลูกสาว
เออไข้แน่ลูกเอ้ย
เจ็บท้องเจ็บเตียงเนี่ยเพิ่นว่าเจ็บเตียง
เพิ่นจงมาเจ็บบางนี้เพิ่นเอาเสานี่ ก็คือว่าสิเจ็บนิดหน่อยนั่นแหละ
อืม เจ็บเจ็บเล็กๆน้อยๆเนาะ
เว้าบ่เป็นเฮามัน
แม่นเพิ่นเว้าบ่
อ่า
ยาก
เป็น
พยายามถามเราในว่าเราเจ็บปวดหม้องใดเจ็บไหนก็
แม่น
อ่าเฮาสิได้แก้ไขทันเนาะบางเทื่อน่ะก็
คนคนยากว่าเจ็บวันว่าเพิ่นนี้เพิ่นเพียงไรต้มเจ็บมันก็
อ่า กับ อันนี้เนี่ยเฮาก็เฮาก็ไปหาหมอแหน่เช็กเบิ่งแหน่หั้นนะ เพราะบางเทื่อเฮาก็ต้องเติม ไปเติมหืดเติมยาหั้นแหละ ไปซักยาใส่ยันมัน
น้อย
อันนี้เพราะว่าบางเทื่ออะไรก็อันนี้
แม่น
โอ้โดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยแม่เวียนมามื้อนี้ก็ ยังอยู่เนาะนมกับตามีให้ลองเบิ่งได้บ่ตามีลองเบิ่งได้บ่
แม่น ยังบ่ได้ร้องเลยลูก
ยังบ่ทันได้แกะตอนนั้นน่ะ
ยังบ่ได้แกะถูก
โอ้
เพิ่นได้สามเดือน
โดยโดย น้องดาวไปใช้อันเอ้ย
น้องดาวก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละเพิ่นนอนมาแม่น้
นี่บ่ โอ มิดซิมีอยู่
อืม
เพิ่นเมื่อยบ่
แม่นเลยเพิ่นนอนเลย
เนาะ
เพิ่นพักผ่อน
โดยโดย น้องก็ยามมื้อค่ำมื้อคืนบ่ได้ไปเล่นไสแล้วว่าไปอยู่บ่
ไปอยู่น้ำหมูน้ำคู่น้องใส่ถอกใส่ท้องนั่นแหละเพิ่นไปก็ได้
โอ้ไปบ้านบ้านโพนสว่าง
แม่น
อืมโดยโดยโดย อันว่าน้องเพิ่นนี่กินหยังเอ่ยกินกับข้าวกินข้าวกินน้ำกินกับหยังส่วนหลาย
เสาร์นี่อันมือมือวานมาซื้อไข่มาให้เพิ่นกิน
ไข่เนาะเอาน้องคลอดใหม่มันก็ให้เพิ่นกินไข่บ่ซะ
เพิ่นก็ให้เพิ่นกินไข่ว่าขาดเลือดอีหยังแบบนี้เพิ่นว่าได้
เพิ่นให้กินไข่ได้อยู่เนาะ
ได้
เพราะว่าอันบางเทื่ออะไรมันยันมันแสลงแนวไหนมันพิษก็
โดย
เฮาก็อยากบ่อยากให้กินปานใดระวังเอาหั่นแหละเพิ่นกินกินน้ำต้มบ่เอ่ยน้ำต้มบ่
มันได้แม่ต้มน้ำให้กิน
อืมนี่เนาะ
แม่น ต้มหวานจอด
อันนี้บ่อืม
เป็นวางโจทย์ว่า
โดยโดยว่าไงว่าบาดจอดบาดบาดอันนี้ว่าไงว่าให้รักษาแผล
แม่น
ให้มันหายไวเนาะ โดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเป็นใจสร้างคักพุ่นน่ะ เอ่อ ให้เก่งอยู่เบื่อ
เก่งกลางคืนกินเลย
เอาเรื่องอยู่ ยามเมื่อคืนนี่คืออันว่า ตื่นเรื่อยว่าง่ายซะเนาะ
กินเลยกินกินดมแล้วก็นอนเลย
อืมกินนมเพิ่นตื่นมากินเรื่อยอยู่แล้วว่า
กินเหลืออะไร
อีหลาได้อีหลากินนมอยู่บ่
กินเลย
ฮะกินอยู่ เอ่อพ่อเพิ่นโทรมาอยู่บ่
อืม
บ่ได้โทรมา
โทรมาบอก
โดยเอ่อ
โทรมาป้ามันโทรมาลิ้นนำ
อืมเจ้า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  กลับมายังบ่ได้ขาดเดือหยังเนาะเอ้ยเนาะคันขาดเดือก็อันว่าแท้ๆๆพี่น้องเอ้ย หลานน้อย
ยังบริขาดเลยยังยังบริขาดยัง
จริง ยังมีอยู่ยังเหลือแต่มีแต่แพมเพิร์สนั่นแหละเนาะอยากได้แต่แพมเพิร์สยามมื้อคืนแต่ว่าเอื้อยใส่ให้แต่เฉพาะยามมื้อคืนเด้อ
โดยโดย โดย มาเมื่อคืนกลางเว้นกับแม่บ่ใส่
โดย ยามมื้อคืนนี่บ่ต้องใส่พี่น้องเอ้ยก็คือ
มันหอน มันเสียงเก่งขึ้นแล้วใส่แบบว่าให้เพื่อนนอนมานี่แหละค่ะก็คือว่าเพิ่นเยี่ยวหลายก็คือว่าถอดเอาให้คือกัน
อ่า โดยแม่น เราก็ต้องเปลี่ยนมันแหล้วเบิ่งว่ามันมันมันโต้นหรือยังหรือว่าจังไดเราก็เปลี่ยนออก
แม่น โดย
เพราะว่าบางเทื่อเราก็คอยเบิ่งยันน้องขี้น้องอันนี้เราก็เอามาเช็ดกระดาษมันใครอยู่สมัยนี้มันมันมันง่าย
แม่นแม่น
มันง่ายกระดาษเปียกที่น้องซื้อมาให้หั่นแหละ ก็เช็ดง่ายพี่น้องเอ้ยบ่ง่ายก็ มันทันสมัยขึ้นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมยังเหลือหลายอยู่บ่นมเพิ่นน่ะ
เหลือหลายเลยลูกท่านได้กินสามารถดมดมที่เอามาแต่มีเนื้อท่านได้ตองนะ
บ่ทันได้ต้องเลยอยู่ได้ดนอยู่ดอกเนาะ
แม่
คันว่ามันขาดมันเหลือหยังก็โทรหาทางน้องนำ
แม่
เพราะว่า อ่า เพิ่น จุดประสงค์ก็คือแบบว่าคันน้องนุ่มน้องเบิดอิหยังซี้นะผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ อ่า น้องดาวโทรไปหาลุงก็ได้เพิ่นว่าแล้วก็ เพิ่นก็สิฝากเงินมาซื้อให้
โดย
หั้นนะเอื้อย ก็คือ
แม่
มื้อนี้ก็เข้ามาก็ยังบ่เบิดง่ายดอกเนาะผู้น้อยๆยังบ่ทันกินเก่งปานใด
โดย แม่และเพิ่นยังมากินเก่ง
โดย
กล่องแรกก็ยังบ่ครึ่งนะ
อืมพยายามส่งให้เพิ่นกินเรื่อยๆแหน่คันเพิ่นหิวแล้วตื่นโลดแม่นบ่เอื้อย
แม่นจะที่ตื่นตลอดนั่นแหละกินได้เลยกลางคืนนะลูก
อืม คันสมมุติว่าเราถามสมมุติว่าถามถามถามน้องเพิ่นนี่ถามว่าเพิ่นฮักลูกเพิ่นนี่เฮาสิถามจังไดเอ้าให้เอื้อยถามเบิ่งถามแบบแบบถามถาม
อันนี้
แพงบ่ลูกบ่ถามลูกนะ
น้องเพิ่นนี่ อ่าถามเบิ่งดูถามเบิ่งดู
เพราะว่า
แพงบ่นี่นะ
<coughs> ถามว่าฮักบ่นี่นะฮักบ่
แพง
แพงบ่ขึ้น
แพง แม่ลูกสู้ได้ลูก
แพง
แพง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสมมุติว่า อ่าอ่าเอื้อยบอกว่าอันนี้สิน้องจะขอนี่เพิ่นสิว่าแนวใด
มันเพิ่นจะเพิ่นสิให้บ่
นี่
ว่า ถามนั่นน่ะแล้วมันงึกนะ
อันนี้นะ
เอ้อ
แต่ว่านั่น
ให้บ่เอาให้บ่
อืม
<coughs> เดี๋ยว
ถามก็มา
เนี่ยโอ้ <coughs> เพิ่น
ถามอะไรนึกอันนั้น
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเนาะเนาะ
แม่นแหละ
โดยถ้าภาษาบ่ค่อยจะรู้เรื่อง
อืมบ่ง่ายๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าผู้เพิ่น พิการว่าง่ายกับคนเฮามันพิการมาแต่กำเนิดเนาะเนาะ
แม่นแม่น
ว่าง่ายว่า <coughs> มือเพิ่นให้อันเกิดมาใหม่ๆให้บ่เอื้อย ผู้น้อยๆนี่
ร้องไห้นะถ้าเกิดมาแต่ท้องแม่เพิ่นก็ร้องไห้ดัง
ดังเลย
โดย
ขออนุญาตถามตอนที่น้องเพิ่นเกิดมาตอนนั้นเพิ่นให้บ่เอ้ย เพิ่นให้อยู่บ่อันลูกสาวเจ้านี่ว่าเพิ่นเป็นใบ้
ไห้
ให้อยู่
โดย
แต่เพิ่นยังเป็นใบ้คือกันเนาะ
เพิ่นก็เป็นใบกันก็ไห้คือกัน อันปกติว่า
เออ
แบบน้องปีหั้นนะแบบ
โดย
เพิ่นก็คือว่าสิเห็นเว้าเห็นจาหั้นนะลูก
โดย
ก็คือว่าเพิ่นว่าหูหูก็คือว่าสิได้ยินเฮาเรียกบอก เฮาเว้าธรรมดาแบบนี้ก็คือหูได้ยิน
โดย
หลังจากนั้นแล้วก็ลงไปฉีดยา ฉีดยามาร้องไห้ทั้งคืนทั้งคืนแล้วก็คือว่าปากบ่ออกเลยนะ
อืมตอนแรกน่ะหูนางหูนางก็ได้ยินอยู่
แม่นได้ยิน
ตอนที่กำลังสิหัดเว้า
โดย
ไปฉีดยาว่าไงฉีดวัคซีนกันโรคนี่บ่
ไปฉีด เออวัคซีนกันโรคนั่นแหละก็คือว่าร้องไห้ทั้งเว้นทั้งคืนแล้วก็บ่ออกเสียงเลยก็คือว่า
ได้กับ บ่ได้ยินเลย
บ่ได้ยินเลยบัดนี้
โดยว่าไงว่าแค่เพิ่นว่าหูเพิ่นบ่ได้ยินกับเพิ่นเว้าบ่ได้สองอย่างเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าสติสตางค์เพิ่นคือกันกับคนธรรมดาเฮานี่แหละ
สติสตางค์ก็คือกัน
โดยฮู้จักเบิดเนาะว่าง่ายว่า อ่าฮู้จักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำฮู้จักเฮ็ดอันนี้อันนี้คนคนแรกเลยบ่เอ้ย
จักเบิด แม่น
อันนี้คนใหญ่เลย
คน
อืม พี่สาวคนอ่าพี่สาวน้องดาวคนแรกหรือคนโต เนี่ยเว้าไปเว้ามาเกือบลืมแล้วเมื่อวานนี่ลืมถาม น้องเพิ่นชื่อหยัง หลานน้อยนี่ ชื่อหยังก็
จักซื้อหยังแม่ก็ลืมมาซื้อได้ก็หมอเพิ่นซื้อให้นะ
อื ม
จันทวีลูก
ชื่อจริงชื่อน้องจันทวี
โดย
อื
ถ้าหมอเพิ่นใส่เกิด
ม
มันจะวิ่งมาสี่สิ
มื้อวันจันทร์
โดย
แม่เพิ่นก็นางปีเพิ่นเลยว่าชื่อจันทวี
หมอตั้งให้
โดย
หมอว่าอ่าชื่อน้องจันทวี
แม่น
โอ้ดีกว่าดีดี อ่าชื่อคือบ่จัน ชาแนล แท้เฮ้อ โอ้ โอ้ชื่อคือคนดังแล้ววันนี้เท่า
นั่นแหละอัน เบาจันเพิ่นถามว่านี่
โดย
ดีดีเพิ่นว่าซื้อก็ซื้อดีซื้อเบื้อนเพิ่นว่า
อ่าชื่อคือเพิ่นแน่เนาะ
ซื้อคือเพิ่นเพิ่นว่าซื้อดีแล้วแม่เอามา
เพิ่นเข้ามาเมื่อวานนี่แม่ โอ้ เพิ่นเข้ามาชุมหมายความว่าชุมชุม
ดีแล้วแม่ เพิ่นก็เลยไปปืดบางปืมที่เหมาะใส่ให้นางเพิ่นก็เลยว่าซื้อนี่
โดย
ดีงามเนาะแม่เพิ่นว่า
โดย
อืม
เออเพิ่นย่องชื่อเพิ่นแน่เนาะ
อืม
อ่า
ซื้อจันทวีเพิ่นว่า
ไล่ที่แล้วเอาใหญ่เนาะจันเนาะเจ้าเนาะ
เพิ่นเลยบอกว่าให้เอาซื้ออันนี้เด้อเพิ่นว่า
โดย
อืม
โอ้ชื่อเล่นยังบ่มี
ยังบ่มีซื้อเล่น
ยังบ่มีโอ้เดี๋ยวลุงหาชื่อมาตั้งให้
ตั้งให้ได้ไหม
อืม ที่จริงนี่ผู้ชายนี่คันชื่อจริงนี่ก็ชื่อคุณากรก็งามเด้
โดย
คุณากรนี่ก็โอเคพี่น้องแต่ว่าคือว่าแหละแต่ลุง อ่า มีลูกชายลุงก็สิตั้งให้อยู่นะ อ่าแต่ว่าอันนี้ชื่อน้องจันทวีก็โอเคพี่น้องชื่อม่วนดี
โดย
อ่าแต่เฮาก็อ่าชื่อเล่นพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ชื่อเล่นน้องชื่อหยังอ่าผู้น้อยๆนี่ผู้ชายพี่น้องเอ้ยชื่อน้องจันทวีชื่อจริงนามสกุลแม่บ่มีบ่คือบ่ได้ใส่มีนามสกุลบ่
แม่น ก็ ก็เพิ่นก็ใส่แบบนี้ให้ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ใส่นามสกอกสกุลนะนะลูก
อื มน้องไงว่า
ก็คุณหมอก็
ชื่อโดย
ฮู้คือกันว่าชื่อแม่แบบใดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังใด
อืมเอา
ใส่แต่ว่าเพิ่นเกิดเมื่อวันจันทร์
โดยโดย
ใส่ชื่อไก่แม่จันทวีเพิ่นว่า
ชื่อ ชื่อชื่อจริงน้องชื่อจันทวีแต่ว่าชื่อเล่นยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
โอ้สมัยนี้มันต้องอินเตอร์อินเตอร์นี่ได้สมัยนี้นะ
แม่นแม่น
อ่าเว้าชื่อคือฝรั่งฝรั่งพุ่นได้เขาชื่อซุมื้อนี้นะ
อืม
อ้าวพุ่นน่ะบิดคิงแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวตื่นมาทักทายลุงแน่ลูกละ อืมมาทักทายกันแหน่มาเล่นน้ำสองเทื่อสามเทื่อได้นี่นะ
หากะรับหากะรับวางนี่เลยเนาะ
อ๋อจะได้ยินเสียงไห้เด้
ให้ระหว่างหนึ่งนี่นี่ลูก
คือบ่ไห้พุ่นน่ะภาคย่นมาเลยหั่นน่ะฮอดเนาะยิ้มไปเปื่อยพี่น้องแต่ว่าซำนี้ยังบ่ได้ยินหยังเลยเนาะเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้ยินซำนี้เนาะ
อืม ก็บ่ฮู้นะเนาะ
อ่าเพราะว่าต้อง
ก็เพิ่นก็บ่ฮู้
อ่าสามเดือนสองเดือนสองเดือนสามเดือนขึ้นไปเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน้อง
แม่ สามเดือน
น้องเพิ่นก็สิเริ่มเรียนรู้แล้วพุ่นอืมตีนน้อยๆอ่าที่โธ
อืม
เอาใครดอกมีแต่คนมาหุ่มมาห่อ
โดย
อ่ามีแต่คนมาหุ่มมาโตมอ่ามื้อใดสิมาผูกแขนรับขวัญหลานน้อยเอื้อ
ก็ยังบ่ฮู้เลยลูกก็คือว่าเพิ่นถ้าอยู่กำเพิ่นก็ยังบ่โทนกำเด้ลูก
ยังอะไรเนาะสิบห้ามื้อบ่
ถ้ามาอยู่ไป แม่น
เก้าถึงสิบห้ามื้อได้เนาะอยู่กำเนาะ
เจ็ดแปดหมื่นนี่ก็
แปดมื้อนี่ถ้าอยู่กำปกติก็
อืม
สิไปมื้อลูกเพื่อ
สิบปลายมื้อเนาะ
สองวัน
เขาโทนอันนี้มันทันโทนกำบอกง่ายๆซะลูก
โดย โดยแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่กำบ่อยู่กำเฮาก็อ่ามัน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 ก็ไล่เอาคือเก่า
แม่น เฮาไล่เอา แม่น
พอฮอดมื้อผูกแขนก็
โดย
อ่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเอ่ยวิธีวิธีการเอ่ออ่าอยู่พี่
วิธีการผูกแขนก็มีผักขวัญได้ลูกมีผักขวัญแล้วก็เพิ่นก็มีไก่มีสั่งคาไก่ทางสั่งแล้วก็หา
เออมีพระขวัญ มีไก่เนาะขาขาไก่ผูกแขนหลานน้อยเนาะ
หาชาวบ้านหาเอยให้น้องให้ลูก
โดย มาตุ่มมาโฮม
โดย
อ๋อสิคือกันกับบ้านลุงนี่แหละบ้านลุงก็คือกันพี่น้องเอ้ยก็สิขาไก่แล้วก็ต้มไข่นึ่งข้าวเหนียว
แม่ แม่น โดย แม่น
เฮ็ดนี่ก็มาหาพี่หาน้องมาเฮ็ดซอยกันอยากซอยกินน้ำกันแต่ก็มาผูกแขนรับแขนอ่าแม่กับลูกพี่น้องเอ้ยโอ
โดย แม่น้
ยเนาะอ่าอีกบ่กี่มื้อได้ใช่เนาะเพิ่นได้จักมื้อได้นี่
แปดมันนี่แหละ
เออมันคือเก่า
แปดมื้อเลยแปดมื้อเลยบ่เอ้ย
แปดนี่แหละ
แม่นคือเก่า
มื้อใดมื้อมื้อเพิ่นคลอดมื้อมื้อวันที่เท่าไหร่ซะ
วันจันทร์วันที่สิบสี่บอกวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่เลย
วันที่สิบสี่บอก
อ่าได้ยินเสียงไห้แล้วได้ยินเสียงไห้แล้ว
สี่มีนาวันที่ แล้วเราเกิดวันจันทร์วันที่สิบสี่บางอันนี้มันว่า
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไล่เบิ่งก็ได้อ่าวันจันทร์เนาะวันจันทร์
อืม เพื่อนก็เขียนใช้ละปึมนั่นคือกันเขาบอก
โดยโดยโดยโอ้เพิ่นเกิดจากโมงนี่
หกโมงเช้าลูก
หกโมงเช้า
โดย
โอ้
แม่น
ปีนี้ปีหยังเนาะพี่น้องไอ้ลุงกับ
เกิดมือวันจันทร์หก
ปีงัวเนาะปีนี้เนาะปีงัว
หกโมงเช้ามือวันจันทร์
เกือบแล้วนี่เกือบเป็นปีเสือคือกันกับลุงแล้วนี่พี่น้องไอ้นี่นะ
อื
อืม
ม
ปีงัวกำลังงัวกำลังออกจากคอกจากอันนี้โอ
แม่น้
ยใหญ่มาหากินมันหมานเด้อ
อืม
อ่าเพื่อลุงเฒ่าเจ้าพอได้ไปตูดไปหาลุงแน่ไปสัมภาษณ์ลุงแน่ <laughs> อ่า ยังบ่ได้ยังบ่ได้ขาดเรือหยังเลยเนาะ
โดย
เสื้อที่น้องซื้อมาให้บ่นี่หรือว่านี่ได้
แม่นแม่นที่ที่ซื้อมาให้
ซื้อมาให้เมื่อวานนี่แหละเนาะ
โดย
ใส่ได้อยู่หรอวะเอ้ยใส่ง่ายอยู่หรอวะ
ได้
โดย อ่าโตมื้อนี้บ่แม่นนี่เด้มื้อนี้บ่บุญก็สิเอามาฝากอยู่เด้ลูกเอ้ย อืม เปิดเบิ่งแล้วมันอ่าชุดสรุปแล้วมันคือชุดเป็นยิงผู้ชายที่น้องซื้อมาให้
มันก็แบบนี้มาติ่งใส่อะไรลูกก็ชุดแบบว่า มันจะเป็นชุดผู้ชายนะว่าง่ายแต่ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้ไปนะลูกเนาะ
โดยผู้ผู้ โดยแม่นแม่นเพราะว่า
มันก็เด็กเนาะ
อ่าอ่าน้องถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า คันผู้ชายนี่ก็สิใส่เสื้อสีประมาณนี้
โดย
คันแม่ยิงก็สีหวานๆแนวซั่นว่าก็เลยเอาเอา
แม่น
สิซื้อเสื้อบานไม้น้องใหญ่มาเป็นเก๋อีกบ่แฮงเจ้าอีโทษลุงเฮิมอีกแล้วซื้อเสื้อมาตั้งแต่น้อยผู้ผู้ว่าอีก
อืม
อีใครแน่เลือกเอาคือผู้ชายผู้ชายแน่เนาะลูกเนาะ พุ่น
อืมน่าตื่นนะเด้
อืมตื่นแล้วตื่นแล้ว
อืม
พุ่น ลุงกวนเพิ่นมาเว้าให้หลานน้อย
อืม
นอนโดนเติบเดี๋ยวเบื่อ
นอนลงเตียง
อืมคันว่าเพิ่น ตื่นสิก็ต้องเอานมใส่ปากเพิ่นนำเพราะว่าให้เพิ่น
โดย
พยายามกินเรื่อยๆเพราะว่า เด็กน้อยนี่ เฮาต้องให้กินเพราะว่าอยู่ในท้องเพิ่นยังกินน้ำแม่เพิ่นเนาะแต่ว่าออกมาแล้วเพิ่นเฮาต้องป้อนเพิ่น
แม่น
โอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยคิดเห็นตอนลูกสาวน้อยๆอยู่กรุงเทพตอนนั้นอ้าที่เจ้า
อื ม ใหญ่แล้วบ่ลูกตรงนี้
ลูกตอนนี้ก็แปดเดือนแม่แปดเดือนนี่ก็โอ้ย
อืม
นางก็เป็นคนที่ ไวเนี่ยอ่าพัฒนาการไว
อื
ก็เลยแบบว่าอ่าดื้อแน่กำลังดื้อเลยเด็กน้อยซ้ำนะ
ม
ลูกสาวเขาก็ได้
เออ
เลยลูกสาว
อยู่ไทยบ่
ตอนนี้บ่อยู่ลาวเขานี่แหละอยู่นี่แหละหาได้อายุแปดแปดเดือนมาอยู่น้ำกันอยู่บ้านอยู่ซ่องนี่แหละ
เออ
บอกเพิ่นว่าเพิ่นเกิดนะเพิ่นไปเกิดอยู่ไทย
โดย
ตอนนั้นน่ะทางลูกไป เอ่ออยู่ฝั่งไทยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นก็เลย
อ๋อ
เมียคลอดลูกก็เลยพากันมาบ้าน โดย
อ๋อ
ถาม หักแห้งบ่หักแห้งบ่
แพงบ่นี่นะอันนี้ถามนะแพงบ่
เราบ่ฮู้จัก
นี่ถามนะนี่นะ แพงบ่
<laughs>
บ่เข้าใจเลย
อ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะเว้าง่ายๆซะก็คือ น้องเพิ่นเว้าบ่เป็นอายุเท่าไหร่เจ้านี่น้องเพิ่นนี่
สามสิบเลยล่ะ
สามสิบพอดีเนาะ อ
โดยื
มแม่แม่เอ่อ มี แฟนคนแรกนี่อันขออนุญาตนำตอนนั้นอายุจักปีจ้ะพอจำได้บ่
ก็จำบ่ได้คือกันแม่ก็ได้
กับกับเอ่อกับ เอ่อ ผัวเก่านี่แม่นี่มีลูกจำกันจักคนก่อนนะ
ผัวเก่านะมีลูกสาม
มีลูกสาวสามคนบ่
สามแล้วแม่
ห้ามสี่เด้อ
สอง
สองแต่พวกแลนี่แหละน้องดาวแม่นแต่ซ้ำ
เออแม่น
อ๋อ ลืมลืม
น้องดาวเด้อ
จ้ะ
อ่าอ่า
อันนี้ลูกนางอะไรนี่เนาะ
โดย
กินหลังมานะ
อืมอันนี้เนาะอันนี้คนรองคนนี้บ่ คนนี้แต่คนเอ่ออันน้องเสื้อแดงๆนั่น
แม่น
แต่ก็มีคนอีกคนนึง
แม่น
อ๋อโดยโดยทั้งเบิดทั้งมวลตอนนี้มีหกคน
มา
อืมอยู่นี่เบิดเลยบ่เอ้ย
เพิ่นจะไปน้ำลูกน้ำเผาคนนั้นแหละ
อืมคนที่ว่าอยู่โรงหมอนั่นคนนั้นก็เราอยู่บ้านไหน
อยู่บ้าน อยู่ห้องหมอใช่ลูก
อันที่ว่าอันว่าอ่าเราโทรหาบ่เสียงมื้อนั้นน่ะ
โอ
นี่อันนี้แห้ละผู้นี้แหละ
อันนี้แหละก็ผู้นี้แหละผู้นี้แหละอยู่น้ำบ้านผัวเพิ่น
คนนี้บ่ อืม โดยโดยโดย
ผู้นี้แหละ เพิ่นก็ไปน้ำผัวเพิ่น
จะไปน้ำเขา
อืมเจ้าเจ้าเจ้าพุ่นหลานน้อยก็ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระปูนี่เบิ่งกระปู
ตื่นแล้วก็หาวนอนมาที่นี่ พุ่น
เบิ่งเบิ่ง โอ้กระปูสิเฮ็ดคนนึงนี่นะเบิ่ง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 
โอ้ เอา วันนี้ก็พาอ่ากันมากับบ่บุญพี่น้องก็อ่าพากันมาเมามอบข้าวของให้หลานน้อยก่อน
แม่นักแม่ลูก
เอาโอเคซั่นแม่เดี๋ยวบ่บุญสิเข้ามามอบของก่อนเนาะ
โดยโดย
จังได๋ก็เอ่อ เลี้ยงซอยกันพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละได้เกิดมาอ่ามื่นตารู้โลกได้ก็ได้ อืม
<laughs>
เพิ่นเพิ่นดูดอยู่บ่แม่
ดูดนั่นแหละลูก
อืม ดูดแล้วดูดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ อันนี้เฮาซื้อเด็กน้อยแรกเกิดมาอัน จุกนุ่มมา อ่าเจ้าได้เปลี่ยนอยู่บ่
ก็เป็นแหละลูกก็แม่นตัวนี้แหละอันลูกซื้อมาก็
อื มเจ้าเจ้าเจ้า
แม่เปลี่ยนแล้วนี่แหละ
คุณอ่ะ ยามมื้อคืนนี่ เวลาให้มาแต่ละเทื่อนี่มีแต่เจ้าเลยเนาะเบิ่งเนาะเพราะว่านะอ่าเพิ่นบ่หูบ่ได้ยินเด้
โดยนี่ก็แม่นี่แหละ
ลูกให้กับหูบ่ได้ยินเพราะว่าอันนี้
ถ้าแม่บ่ปลุกก็บ่คือว่าแม่นบ่ได้ยินเลยนะลูก
โดย มีแต่ แม่เป็นคนปลุกเนาะ
โดย
อื
แม่ก็เอาลูกแม่ก็ถ่ายถ้าออกถ้าออมเพิ่นก็กินนม
มเอา โดยโดย โอเคพวกล่ะคันเบิดนุ่มเลยบอกนะบ่าวโทรหาลุงเด้อ ลุงสิเข้ามาหา สิเมื่อปะได้ได้บัดนี้เนี่ยให้
โด
ทางลุงบุญมาไทย
ยโดยโดยโดย
มอบงานก่อนเอาโอเคจังไดก็ สู้ๆซอยกันเลี้ยงไปน้ำกันนี่แหละ แล้วโอ้ยอยากให้คนเป็นไปบ่ได้เลยพวกนี้นี่น่ะ คนทั้งคนเนาะลูกเนาะขนาดเป็ดขนาดไก่ก็ยังเลี้ยงไว้
กินนมไหม
คนสิบ่อยากเลี้ยงโอ้ยเขาเดียวกันใหญ่หั่นน่ะเห็นบ่ผู้ซ้ำผู้นอนหั่นน่ะ ว่าเมื่อบ่เมื่อมาบ่
<laughs> ไปแล้วแม่ไปกินขนม
บ่ไปบ่
ไปกินขนมเลยมันจะอยากขนม
อ๋อ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเอ้ยน้องเมื่อได้เด้อคันเด้อสบายดีพี่น้องนะเจ้า
โด ยสบายดีลูกสบายดี
โดย
อันนั้นหน่อยกินนม
โดยอ่า อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยพุ่น มะพร้าว เห็นนะคิดยากเด้พี่น้องเอ้ยแต่ยังอ่อนอยู่ ข้าวในหน้าเฮือนหน้าซานบ้านน้องดาวพี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ยลุงกับแวะเวียนมาอ่า เยี่ยมมายามหลานน้อยพี่น้องอ่าคือหลาน น้อง จันทวีแม่นบาระบุ อ่า มาเยี่ยมมายามมาถามมาไทยน้องอ่าเพิ่น หลานน้อยพี่น้องก็อันว่ายันน้องขาดเหลือหยังเนาะก็พามาบุญมามอบสิ่งของน้ำแน่มื้อนี้ก็ได้ อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเฮิม Channel ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย คำเว้าได้ว่าจาใดที่ลุงว่าบ่ม่วนนนหูก็กราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องกันหลายๆ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศที่เข้ามาเบิ่งมาชม โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้ลุงเป็นสะพานบุญให้ก็ในก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นอ่ามีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเด้อผู้ใหญ่ อ่า ระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ลุงก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี เบิดทุก แก่ทุกมุม ในโลกเนาะพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ลุงก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย